ก็ใช้ได้นะครับสำหรับความคมมีดใหญ่นะครับมีดใหญ่นะครับไม่ควรให้คมมากนะครับหากเวลาไปใช้งานหนักในป่าคมอาจจะล้มได้นะครับ แชมป์ขายมีดสวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดจะมารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้าใหม่รายการนะครับสำหรับที่อยู่ข้างหน้าพี่ๆนี้คือมีด Rambo 5 นะครับโดยกล่อง Rambo อย่างนี้พี่ๆหลายท่านรู้แน่นอนนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับเมื่อเราแกะกล่องออกมาแล้วครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็จะได้พบกับใบ certificate นะครับหรือใบประกอบใบยืนยันนะครับของมีด Rambo นี้นะครับก็พี่ๆท่านใดนะครับอยากรู้ก็สามารถไปลองอ่านดูกันได้นะครับตอนหลังก็จะมีการบอกสเปครายละเอียดอะไรต่างๆไว้นะครับ certificate ของมีด Rambo นะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางไว้นะครับ และก็จะได้พบกับมีด Rambo นะครับพร้อมซองนะครับอยู่ในลักษณะห่อใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเอามีดออกจากกล่องกันนะครับเมื่อเรานำมีดออกจากกล่องนะครับเราก็จะได้พบกับมีดแรมโบ้พร้อมซองหนังแบบนี้เลยครับสวยๆแบบนี้เลยครับยังอยู่ในห่อพลาสติกแบบนี้เลยนะครับว่าแล้วเดี๋ยวเรามาแกะมีดออกจากซองดูกันเลยนะครับ เมื่อเราแกะมีดออกจากซองนะครับเราก็จะได้พบกับมีดแรมโบ้ 5 สีเงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับมารอบนี้เป็นแรมโบ้ 5 สีเงินนะครับหลังจากสีดำที่ผมได้ปล่อยคลิปออกไปเร็วๆนี้นะครับก็พี่ๆท่านใดยังไม่เคยดูสามารถย้อนไปชมดูก่อนได้นะครับในส่วนนี้นะครับรอบนี้เป็นมีดสีเงินหรือว่าใบขาวนี่เองครับพี่ๆท่านใดนะครับชอบมีดแรมโบ้นะครับทรงแบบนี้ตรงใบขาวใบเลดใบสีเงินสวยๆแบบนี้นะครับก็มีของมาแล้วนะครับพี่ๆท่านใดสวยชอบถูกใจสามารถทำรายการสั่งซื้อได้เลยนะครับโอ้สวยงามจับถนัดมือจริงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคและรายละเอียดคร่าวๆของมีดแรมโบ้ 5 รุ่นนี้กันนะครับวัสดุใบมีดนะครับทำจากเหล็ก 1060 High Carbon นะครับความยาวใบมีดวัดตั้งแต่ส่วนปลายตรงนี้จนถึงสุดตรงนี้นะครับอยู่ที่ 14 นิ้วนะครับความยาวด้ามนะครับวัดตั้งแต่ส่วนตรงนี้จนถึงปลายนี้นะครับอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับความยาวตลอดเล่มนะครับอยู่ที่ 22 นิ้วนะครับสันมีดนะครับหนาอยู่ที่ 6 มิลนะครับหนาๆปึ๊กๆไปเลยในส่วนของความกว้างใบมีดนะครับอยู่ที่ 2.3 นิ้วนะครับก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับในส่วนใบมีดนะครับมีการยิงเลเซอร์เป็นลายเซ็นของจอห์นแรมโบ้มานะครับตรงนี้ครับแล้วก็มีการยิงเลเซอร์ตรงนี้ว่าแรมโบ้นะครับสวยๆไปเลยนะครับด้านนี้ก็จะโล่งๆไม่มีอะไรนะครับผมในส่วนของด้ามมีดนะครับวัสดุนี่เป็นแบบ full tang เลยนะครับวัสดุด้ามนี่คือเป็นวัสดุเดียวกับใบมีดเลยนะครับตั้งแต่ใบมีดยาวลงมาถึงสุดนี่เลยครับโดยการเข้าด้ามนะครับจะใช้ไม้ประกบนะครับและตรงนี้นะครับจะใช้หนังเทียมนะครับพันทับไว้อีกรอบหนึ่งนะครับทำให้การจับก็กระชับมือนะครับในส่วนของด้านท้ายนะมีเหล็กยื่นออกมาพี่ๆสามารถใช้ทุบกระแทกอะไรต่างๆได้นะครับมีการเจาะรูมีหนังห้อยมาอย่างนี้ครับพี่ๆสามารถไปเปลี่ยนเป็นเชือกคล้องมือเชือกถักเชือกห้อย lanyard หรือเชือกคล้องมืออะไรต่างๆตามสะดวกได้เลยนะครับผม ก็สวยงามนะครับจับถนัดกระชับมือใหญ่ดุดันนะครับพี่ๆท่านใดที่ตัวใหญ่ร่างกายใหญ่บึกบึนแข็งแรงนะครับเหมาะสมเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมถือไม่ไหวนะครับผมตัวค่อนข้างเล็กนะครับพี่ๆบางท่านอาจจะบอกเอ๊ะ Rambo 5นี่มันคล้ายกับมีด Rambo 4เลยแล้วขนาดนี่มันต่างกันมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับเมื่อนำมาวางเปรียบเทียบกันแล้วนะครับสำหรับมีด Rambo 4และมีด Rambo 5นะครับก็จะเห็นว่าขนาดค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะครับสำหรับ Rambo 4นี่นะครับก็จะเป็นขนาดที่เล็กสั้นกระชับมือจับถนัดนะครับพี่ๆท่านใดชอบเล็กๆสั้นๆจับกระชับมือก็ Rambo 4จัดได้เลยนะครับจับกระชับมือถนัดครับส่วน Rambo 5นะครับพี่ๆท่านใดนะครับชอบความใหญ่ยาวหนักดุดันนะครับ Rambo 5 ตอบโจทย์เลยนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับเลือกไม่ถูกว่าจะ Rambo 4 หรือ Rambo 5 ดีสามารถจัดได้ทั้ง2รายการเลยนะครับแชมป์สายมีดยินดีให้บริการนะครับโอเคครับเราดูตัวมีดกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูฝักมีดกันบ้างนะครับในส่วนของซองมีดนะครับสำหรับมีด Rambo 5 จะเป็นซองหนังเทียมสีน้ำตาลแบบนี้นะครับมีการปั๊มตา Rambo มาตรงนี้นะครับและมีการปั๊มลายเซ็นจอห์น Rambo ครับมีการเดินตะเข็บเพิ่มความแข็งแรงมานะครับแต่ต้องขอเรียนตามตรงนะครับว่าซองของมีด Rambo 5 โดยส่วนตัวผมว่าค่อนข้างบางนะครับบางไปนิดนึงนะครับสำหรับเปรียบเทียบกับมีดที่หนักขนาดนี้ถ้าเอามาใช้นะครับก็บางไปนิดนึงนะครับแต่ก็สามารถใช้งานได้พอสมควรนะครับมีรูตรงนี้นะครับสามารถใช้ร้อยเข็มขัดได้ครับพี่ๆสามารถไว้พกติดตัวเข้าได้เข้าสวนเดินป่าได้นะครับรูค่อนข้างกว้างเลยนะครับเข็มขัดเส้นใหญ่เข็มขัดอะไรก็สามารถใส่ได้นะครับผมตรงปลายครับมีการห้อยตรงนี้ออกมานะครับมีเชือกตรงนี้ห้อยมานะครับสามารถไปเปลี่ยนเป็นเชือกผูกรัดต้นขาอะไรต่างๆได้นะครับก็จะค่อนข้างบางนิดนึงนะครับส่วนตัวผมว่านะครับถ้าทำให้หนาได้แบบซองมีด Rambo 4 จะดีมากเลยนะครับอันนี้คือซองของมีด Rambo 4 นะครับส่วนตัวผมว่าอยากให้มีด Rambo 5 ทำซองแบบมีด Rambo 4 แบบนี้จะดีมากเลยนะครับก็อยู่ที่พี่ๆท่านชอบนะครับยังไงก็รบกวนขอพี่ๆที่รับได้นะครับผมยังไงเดี๋ยวเราลองเอามีดใส่ซองดูกันนะครับ เมื่อนำมีดใส่ซองแล้วนะครับมีดก็จะอยู่ในลักษณะที่กระชับสวยงามแบบนี้นะครับพี่ๆต้องระวังนิดนึงนะครับด้วยความที่มีด Rambo 5 เป็นมีดที่ใหญ่และมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับก็ไม่ควรจะทำให้ด้ามทิ่มลงพื้นนี้นะครับมีดอาจจะไหลออกมาได้นะครับอาจจะเกิดอันตรายได้ครับอาจจะโดนเราหรือโดนคนรอบตัวคนที่อยู่ใกล้เคียงกับเราได้นะครับซึ่งอันตรายต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ไม่ควรนะครับทิ่มซองทิ้งลงมาอย่างนี้มากนะครับเพราะว่าด้วยความที่ซองนั้นค่อนข้างบางนะครับและมีดแรมโบ้ก็มีน้ำหนักค่อนข้างหนักนะครับอาจจะทิ่มทะลุซองเป็นแผลเป็นตำหนิได้นะครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับก็สำหรับซองนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้พอสมควรนะครับหรือหากพี่ๆท่านใดอยากได้ซองแข็งแรงกว่านี้ก็อาจจะไปหาสั่งทำซองเพิ่มได้นะครับยังไงก็ขอให้ใช้งานด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีด Rambo 5 รุ่นนี้ดูกันเลยนะครับว่าความคมจะคมแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวมาทดสอบดูความคมของมีด Rambo 5 รุ่นนี้ดูกันนะครับจะลองปาดกระดาษดูเลยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับสำหรับความคมมีดใหญ่นะครับมีดใหญ่นะครับไม่ควรให้คมคมมากนะครับหากเวลาไปใช้งานหนักในป่าคมอาจจะล้มได้นะครับก็ผมว่าประมาณนี้ก็โอเคเลยนะครับ นี่นะครับพอดีอยู่หลังกล้องอาจจะไม่ค่อยถนัดต้องขออภัยด้วยนะครับอีกทีนึงนะครับผม ใช้ได้เลยนะครับสำหรับคมมีด Rambo 5 นะครับเดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคครับผมขอเนี่ยมาสรุปท้ายคลิปนะครับเกี่ยวกับมีด Rambo 5 รุ่นนี้นะครับมีดเล่มนี้นะเหมาะกับใครจริงๆก็เหมาะกับทุกๆท่านนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับเป็นสายมีดแรมโบ้สายเก็บของแรมโบ้นะครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับควรมีให้ครบคอลเลกชันเลยนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับอยากได้มีดเล่มใหญ่เอาไว้ใช้งานหนักๆครับเอาไว้ลุยสับฟันอะไรต่างๆนะครับมีดเล่มนี้ก็ตอบโจทย์นะครับสวยงามสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็พี่ๆท่านใดครับอยากเก็บสะสมอะไรต่างๆนะครับก็เหมาะสมนะครับสามารถจัดได้เลยนะครับโดยพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อและราคาของแชมป์ขายมีดครับจะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับมีไว้ครบทุกช่องทางเลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับสำหรับมีด Rambo 5นะครับนอกจากสีเงินแบบนี้นะครับยังมีสีดำแบบนี้ด้วยนะครับก็ได้ปล่อยคลิปไปแล้วนะครับพี่ๆท่านใดยังไม่เคยดูสามารถย้อนไปชมดูก่อนได้นะครับสีดำก็ยังมีของนะครับสามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับและนอกจากมีด Rambo 5 แล้วนะครับมีด Rambo 4 ก็ยังมีของเช่นกันนะครับมีมาทั้งรุ่นสีดำและสีเงินเลยนะครับพี่ๆท่านใดยังไม่เคยดูคลิปรีวิวนะครับสามารถย้อนไปชมคลิปรีวิวก่อนได้ครับผมจะทิ้งคลิปรีวิวไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับสนใจสามารถติดต่อทำการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมและอุดหนุนผมมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ